สวัสดีครับน้องๆ พี่นายพงศ์ปณต อุปรีที เลขที่ 37 ห้อง ม.5/10 วันนี้พี่จะมาสอน M9 นะครับ มาครับ มาครับ วันนี้พี่จะมาสอน M9 M9 เรามาดูโจทย์ก่อน มันจะมีโจทย์โอเคกับไม่โอเค โจทย์โอเคคือจะมี sin cos tan cot อะไรที่มันมีตัวเดียวคือโจทย์ที่มันโอเค แต่ถ้าเป็นเหมือน 1.2 มี 2 ตัวนี้ sin กับ cos เขาเรียกว่าโจทย์ไม่มาม่า ไม่โอเค วิธีทำ 2 วิธีทำขั้นตอนที่ 2 นะ ทำโจทย์ให้โอเค แต่ข้อ 1 โจทย์โอเคแล้ว ไม่ต้องทำ เริ่มเลย ให้ a เท่ากับ sin x a เท่ากับ sin x 4a กำลัง 2 ลบกับ 3 เท่ากับ 0 4a กำลัง 2 ย้ายลบ 3 ไปฝั่งนู้น เหลือ 3 a ตัวเดียว a กำลัง 2 ย้าย 4 ไปหาร จากคูณไปหาร ก็จะเป็น a กำลัง 2 เท่ากับ 3 ส่วน 4 a เท่ากับบวกลบ ปรับโจทย์นะ a เท่ากับบวกลบ รูท 3 ส่วน 4 a เท่ากับลบ บวกลบรูท 3 ส่วน 2 จะมีบวกกับลบ พี่แบ่งก่อน เดี๋ยวเอาใหม่ เอาสีใหม่ บวกกับลบ ฝั่งบวกจะเป็น sin x เท่ากับรูท 3 ส่วน 2 ฝั่งลบก็จะเป็น sin x เท่ากับลบรูท 3 ส่วน 2 ฝั่งนี้รูท 3 ส่วน 2 จะมีอะไรบ้าง มี 60 กับ 120 x นะ x เท่ากับฝั่งนี้นะ 240 กับ 300 คำตอบ ตอบ ตอบ a เท่ากับสมาชิก ในสมาชิก 60 120 240 และ 300 เสร็จแล้ว ต่อไป 1.2 โจทย์มันไม่โอเค เราต้องมาทำให้โจทย์โอเคก่อน คือใช้สูตรหน้า M8 ใช้สูตรของ M8 เลย 1 ถึง 9 สูตร จำไม่ได้ด้วยเพราะมีออกสอบ เท่ากับ 2 เดี๋ยวพี่ดูสูตรก่อน เขาให้ไซน์กับคอสมา เราต้องใช้สูตรของหน้า M8 คือ 2 ในวงเล็บ 1 ลบคอสยกกำลัง 2x เราต้องทำคอส ก่อน เอาพี่ลืม ลบ3คอส x ลบ3เท่ากับ0 2 1อ่ะพี่แทนเป็น b นะ b กำลัง2เท่ากับ 3b คอสคือ b พี่แทนคอสเป็น b นะ กับลบ3เท่ากับ0 2ลบ 2b กำลัง2นี่คือพี่แยกออกมาแล้วจากวงเล็บ ลบ3เท่ากับ0ลบ 2b กำลัง2 3ลบ 3b ลบ1เท่ากับ0ตรงนี้นะคูณ1เข้าไป คูณลบ1เข้าไป ก็จะได้ 2b บวก1 2b บวก1ไม่ใช่ 2b บวก3 2b กำลัง2บวก 3b บวก1เพราะมันติดลบอยู่มันยาก เท่ากับ0ที่พี่ให้คุณลบ1เข้าไปเพราะมันติดลบ เนี่ย ตรงนี้มันติดลบ มันทำไม่ได้ เราก็มาแยกวงเล็บกัน อันนี้ตอนม.ไหนนะม.3 ม.4 พี่จำไม่ได้ละน่าจะม.3 เคยเรียนมาปะ เราไม่แยกพี่เรียกว่าแยก2วงเล็บ 2b กับ b เดียว บวกทั้งหมด ก็ต้อง ให้เป็นบวก ใส่บวกไป 2b ทำยังไงให้ได้ 1 ด้านหลังคือ 1 อยู่แล้ว ใส่ 1 เข้าไป 2b บวกกับ b ได้ b 2 ตรงนี้เรายังไม่รู้ เราต้องหา แต่พี่หาไว้แล้วคือ 1 มันจะเป็น b เท่ากับลบ1ส่วน2ฝั่งนี้ก็จะเป็น b เท่ากับลบ1อย่างเดียว แบ่งก่อน cos x เท่ากับ1ลบ1ส่วน2เราก็ไปดูในวงกลมอะไรเนาะพี่จำไม่ได้ละมันวงกลมที่มันเป็นพายเยอะๆวงกลม1หน่วย x เท่ากับ120กับ240ฝั่งนี้ก็จะเป็น x เท่ากับ180โอเคนี่คือคำตอบ ต่อไปข้อ 1.3 ต้องดูโจทย์ก่อน โจทย์ไม่โอเค เพราะมีอันนี้ เพราะมี sec กับ cos มันต่างกัน เราต้องทำโจทย์ให้โอเคก่อน วิธีทำคือ 3 1 3 วงเล็บ1ส่วน cos x ลบกับ cos x บวก2เท่ากับ0แล้วก็ดึงลงมาเลย แทน cos เอ้ย แทน cos อะไร แทน cos เป็น b ลบ b b b เดี๋ยว เอาไหมมันมี b ตัวเดียว บวก 2b ไม่ใช่ มันมี b ตัวเดียว เท่ากับ0ตรงนี้นะ คูณ b เข้าไป คูณ b เข้าไป เดี๋ยวพี่คูณ b เข้าไป เสียงแมว เสียงแมว ตัด พี่เปลี่ยนปากกา ก็จะได้3ลบ b กำลัง2บวกกับ 2b เท่ากับ0ที่จริงตรงนี้ไม่ได้เติม ตรง0ไม่ได้เติม ต่อไปมันจะเป็นลบ b กำลัง2บวก 2b อันนี้คือเรียงใหม่นะ3เท่ากับ0 b มันยังติดลบอยู่ พี่ไม่อยากให้มันติดลบ พี่เลยคูณ1เข้าไป คูณ1เข้าไป คูณลบ1เข้าไป ก็จะเกิดเป็น b กำลัง2 b กำลังสอง ลบ 2b ลบ3เท่ากับ0วงเล็บ2วงเล็บเท่ากับ0ก็แยก เขาว่าแยกอะไรนะพี่จำไม่ได้ละ มันเป็นลบมันต้องมีฝั่งหนึ่งลบฝั่งหนึ่งบวกงั้นฝั่งนี้ลบฝั่งนี้บวก อ๋อมันคือวงเล็บแยกตัวประกอบนะโอเคนะพี่จำได้ละ โอเค เราก็จะได้แบบนี้ b เท่ากับ3 b เท่ากับลบ1น้องๆน่าจะจำได้อยู่ cos x เท่ากับ3ฝั่งนี้ก็จะเป็น cos x เท่ากับลบ1ตืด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  x เท่ากับ180หรือพาย คำตอบ x เป็นสมาชิก x เท่ากับสมาชิก180อย่างก็ x เท่ากับ สมาชิกพาย เสร็จแล้ว ข้อสุดท้ายแล้ว อันนี้คือโจทย์โอเคไหมดูตรงนี้ โจทย์โอเคไม่ต้องทำโจทย์ให้โอเค เรียก a ถึง z แทน งั้นพี่เลือกแบบนี้เลยกัน พี่ชอบ a กับ b จะได้จำง่ายๆพี่ทำ sin a บวก sin b เท่ากับ0 2 sin อันนี้คือสูตรใน M8 นะ ไม่ใช่ นี่คือการปรับโจทย์ถึงขั้นตอนการปรับโจทย์ คือ a บวก b ส่วน2เท่ากับ cos ในวงเล็บ a บวก b ส่วน2เท่ากับ0โอ้คนแก่แถวบ้านพี่ไอน้อง พี่ขอโทษด้วยเผื่อเสียงมันเข้า cos 2x ส่วน2เท่ากับ0แล้วก็มาแยกกันเลย วงเล็บ2วงเล็บเหมือนเดิม 2 sin 4x cos x เท่ากับ0 sin 4x เท่ากับ0 cos x เท่ากับ0 4ได้ เดี๋ยว 4ได้180ฝั่งนี้ได้ x เท่ากับ90กับ270 4x ทำไมเป็น180งงไหม พี่ก็งง x ฝั่งนี้ก็ได้45 45ไม่มีอันนี้ คำตอบคือ x เท่ากับ90นี่ เผื่อครูแบบ เขาเรียกว่า Easter egg Easter egg ของพี่ที่พี่ได้ก็คือคำตอบต้องเป็นสีแดงตัวนี้ คำตอบเป็นสีแดงเผื่อเป็น Easter egg เผื่อครูให้หา โอเค M9 เราเสร็จกันแล้ว น้องๆพอเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจพี่ขอโทษด้วยนะครับ